สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot นะคะ อ่านไพ่กับมาดามแมวค่ะ วันนี้มาดามจะมาเล่นคลิป Pick a Card นะคะ ถามคำถามกับไพ่ว่าภายใต้ความเงียบนะคะ มันหมายถึงอะไรนะคะ ภายใต้ความเงียบของเขามันหมายถึงอะไร เดี๋ยวมาดามจะใช้ไพ่ข้อความนะคะ ตอบฉันหน่อยว่าเธอของมาดามเนี่ยนะคะ ดูนะคะว่า สิ่งที่เขาเงียบนั้นมันหมายถึงอะไรอยู่ตอนนี้ มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด3ใบนะคะ มาดามจะไม่ได้ใช้ความหมายของหน้าไพ่มา ตีความนะคะ ให้เป็นภาพเพื่อให้เพื่อนๆเลือกเฉยๆ มีไพ่คืออันนี้อันที่1 อันที่2 อันที่3 เอ๊ะ ปกติมาดามจะเรียงอย่างนี้ใช่ไหม 1 2 3 โอเคนะคะ เอาให้คล้ายๆเดิมนะ โอเคค่ะ มีทั้งหมด3หน้าไพ่นี่นะคะ 1 2 3 นะคะ ให้ทุกคนเลือกนะคะ ตั้งสมาธินึกถึงหน้าคนคนนั้นที่เขาเงียบไปนะคะ แล้วก็หลับตาลงเลยค่ะ โอเคค่ะ ลืมตาได้นะคะ หน้าไพ่ใบไหนที่ดึงดูดสายตาที่สุดเดี๋ยวไปฟังใบนั้น ใครยังเลือกไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ กด pause ไว้แล้วก็เลือกใหม่นะคะ ใครเลือกได้แล้วก็ตามมาดามไปฟังเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ มาดูกันนะคะ ภายใต้ความเงียบของเขา เขา หมายถึงอะไร ภายใต้ความเงียบของเขา เขาหมายถึงอะไรนะคะ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆนะ เราไม่เข้าไปดูประเด็นนะคะ ทำไมเงียบกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าที่เขาเงียบไปมันหมายถึงอะไรนะคะ ขอไพ่3ใบค่ะ คุณกับเขาน่าจะเคยเงียบกันแบบนี้มาก่อนนะคะ เหมือนเป็นหลายๆรอบแล้วแหละ เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็คุย เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็คุย เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็คุย บางทีโกรธกัน หรืองอนกันนิดนึงก็ประชดแล้วก็เงียบนะคะ แล้วสักพักก็จะเนียนกลับมาคุยกันใหม่นะ เป็นอย่างนี้มาแล้วหลายครั้ง ภายใต้ความเงียบ เขาหมายถึงอะไรคะ เขาไม่ปล่อยคุณไป มีทุกสิ่งอยู่รอบกายขาดแค่มีคุณและสายตาจากเรือนร่างของเธอ ไม่ได้ เขาเป็นคนที่รู้นะคะ รู้วิธีที่จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปจากเขาได้ การที่เขาเงียบอยู่ในช่วงนี้เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ใกล้กันมากเกินไป แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบรักษาระยะระหว่าง คนสองคนนะคะ เขาไม่ชอบให้ใครอยู่ใกล้เขามากจนเกินไป แล้วเขาก็รู้สึกว่า พอถึงจุดจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้กันเนี่ยก็จะถอยออกไปนะคะ ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เพราะเขารู้ว่าการที่เขาทำอย่างนั้นน่ะ เขารู้ว่าคุณจะกระวนกระวายใจ แล้วเขาจะรู้ว่าคุณน่ะจะรู้สึกว่า พอเขาห่างเหินไป คุณจะคิดถึงเขา คุณจะไม่ยอมปล่อยเขา แล้วก็คุณจะรู้สึกขาดเขานะคะ เขาต้องการเงียบอย่างเงี้ยเพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังขาดเขานะคะ แล้วก็ทำให้คุณพยายามมองหาเขาในทุกๆที่นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลิกมองเลิกส่องเขาได้นะ เขาต้องการให้คุณแอดดิกเขานะคะ เขาเลยเงียบนะ เขารู้ว่าเขาทำได้เพราะว่าเขารู้นิสัยของคุณค่ะ ดูเพิ่มเติมนะคะ เขาหมายถึงอะไรนะ เงียบไปเขาหมายถึงอะไร ปรึกษาเพื่อน ให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจ ขอปักหลักยืนหยัดเพื่อตัวเองสักครั้งนะคะ ถามว่าเขารู้สึกกับคุณไหม เขาก็รู้สึกกับคุณเยอะเลยนะคะ ถ้าเขากำลังคุยกับใครหลายๆคน หรือว่าเขาเคยคุยกับคนอื่นมาก่อนหน้าคุณนะ คุณเนี่ยคือคนที่เขา ค่อนข้างที่จะชอบเป็นพิเศษ หรือว่าชอบมากที่สุดในบรรดาทุกคนที่เขาเคยคุยมาก่อนหน้านี้ แต่ว่านั่นแหละเขาเป็นคนนิสัยอย่างนั้นแหละค่ะ เป็นคนที่เขาจะไม่ยอมนะคะ ที่จะ อยู่ใกล้ชิดกับใครจนเกินไป เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เขาถอยไปบางครั้ง เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะ เนี่ยค่ะปักหลักยืนหยัดเพื่อตัวเอง คือเขาไม่อยากให้คุณหรือว่าไม่อยากให้คนอื่นนะคะ เห็นว่าเขา ติดคุณมากจนเกินไป เขาถอยไปเพราะเขาต้องการจะสร้าง value ในตัวเองนะคะ เขารู้แหละ เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ บางทีเขาก็เงียบๆไปบ้าง ส่วนใหญ่เขาก็อยู่กับเพื่อนกับฝูง บางทีเขาก็ไปมีตติ้งกับเพื่อนกับฝูงของเขานะคะ เขาแค่อยากจะมีสเปซของเขาเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่า เขา มี คุณค่าของเขาเองอะค่ะ เขาไม่อยากที่จะ depend on คุณหรือว่าพึ่งพาคุณหรือว่ายึดติดกับคุณมาก หรือเขาก็ไม่อยากให้คุณยึดติดกับเขามากนะคะ เขาต้องการให้ทั้งคู่ต่างมี space ซึ่งกันและกัน มีช่องว่างซึ่งกันและกันอยู่บ้าง เพราะว่าการมีช่องว่างซึ่งกันและกันจะทำให้ทั้งคู่โหยหากันและกัน ขอดูเพิ่มเติมนะคะ ภายใต้ความเงียบเขาหมายถึงอะไรนะคะ ถ้าต้องเป็นตัวเลือกของใครฉันขอถอนตัวไม่ใช่คิดมาก โอเค ไปหาได้ไหมอยากเจอ อ่ะ ที่เขาเงียบไปนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่เพราะเขามีตัวเลือกแล้วเขาถอนตัวไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเขามีตัวเลือกแล้วเขาถอนตัวไปนะคะเขาเงียบไปเพราะอย่างที่มาดามว่านั่นแหละค่ะเขาต้องการให้คุณคิดถึงเขามากๆหรือเขาต้องการให้เขารู้สึกขาดใครสักคนไปในชีวิตและคิดถึงกันและกันมากๆเมื่อความรู้สึกคิดถึงกันและกันมากๆมาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ มันจะถึงจุดที่อยากเจอแล้วก็อยากไปหาและความรักก็จะมีไฟรักเพิ่มขึ้นมานะคะถ่านมันจะได้ไม่มอดนี่คือความรู้สึกของชาวกองหนึ่งนะคะประมาณนี้สิ่งที่เขาเงียบไปมันหมายถึงอะไรเขาไม่ต้องการให้คุณและเขายึดติดซึ่งกันและกันจนเกินไปต้องการมีช่องว่างให้กันและกันนะคะแล้วก็เงียบไปบางทีก็เป็นเพราะงอนด้วยแหละแล้วก็ประชดกันเงียบกันแต่ไม่เป็นไรหรอกอีกสักพักเขาก็จะกลับมาคุยนะคะเพราะว่ามันจะถึงจุดที่คิดถึงมากๆอยากเจอมากๆแล้วก็จะกลับมาหามาคุยกันค่ะ ประมาณนี้สำหรับชาวกองหนึ่งนะจ๊ะขอให้คุณโชคดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีนะคะคนที่เลือกกองที่2นะคะเดวิลนะ มาดูกันนะคะว่าการที่เขาเงียบไปมันหมายถึงอะไรนะคะการที่เขาเงียบไปมันหมายถึงอะไรวันนี้เราทำคลิปสั้นๆนะคะใจเย็นๆทุกคนนะเดี๋ยวดูกันค่ะเขาเงียบไปมันหมายถึงอะไรคะ ที่ต้องถอยออกเพราะไม่สามารถครอบครองคุณได้ ความรักเรายังมีคุณค่าสำหรับฉันเสมอ รักคุณเพียงคนเดียวเดวิล ชาวกองสองคะ บางที ช่วงนี้ที่เขาเงียบหรือเขาถอยออกไปเนี่ยนะเป็นเพราะว่าเขารู้ว่า ปลายทางสุดท้ายในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่จบลงแบบ happy ending หรือว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมหรือตัวเขายังไม่พร้อม ยังไม่สามารถเป็นคนของกันและกันได้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเลยเงียบถอยออกไปนะแต่เป็นไพ่ Hermit เลข9การถอยออกในครั้งนี้เป็นการถอยไปเพื่อครุ่นคิดพิจารณานะคะว่า ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้จริงไหมหรือว่ามันไปต่อไม่ได้มันติด อะไรข้อไหนปัญหายังไงมันจำเป็นต้องเงียบกันไปก่อนหรือเปล่า เป็นการหยุดเพื่อคิดนะคะแล้วก็ดูก่อนว่าจะไปต่อไหมนะหรือว่าจะกลับมาไหม เขายังมีความรู้สึกอยู่กับคุณนะคะเขายังรักอยู่เขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่นะคะแล้วก็ยังรักคุณเพียงคนเดียวด้วยนะ เขาไม่ได้มีความรักที่แบ่งปันไปให้ใคร ขอดูหน่อยนะคะภายใต้ความเงียบมันหมายถึงอะไรสำหรับเขา ตอนนี้เขาเงียบเพราะเขากำลังก่อกำแพงในตัวเขาและเขาไม่อยากให้คุณเข้าใกล้ การที่เขาเงียบไปมันก็ทำให้เขาเครียดและนอนไม่หลับนะคะ คงความเป็นเพื่อนเพื่อรักษาคุณไว้ตลอดไป ความสัมพันธ์ของชาวกองสองนี้มาดามคิดว่าอาจจะมีเรื่องราวของรักสามเศร้านะคะ การที่มีใครบางคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่ามีภาระพันธะผูกพันไปแล้ว ทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักของคุณกับเขาไม่สามารถที่จะสานกันได้ในตอนนี้ ตัวเขาเองรู้สึกว่าถ้ายังสานความสัมพันธ์ต่อไปแม้จะ รักกันแต่ว่าถ้ามันผิด กฎเกณฑ์นะคะ ผิดศีลธรรม หรือว่าผิดจรรยาบรรณต่างๆ เขาก็ไม่อยากทำและเขาไม่อยากให้คุณทำด้วย เพราะฉะนั้นเขาเลยสร้างกำแพงและไม่อยากให้คุณเข้าไปหาเขาตอนนี้ เขาเป็นคนถอยออกมาเอง เขาเลือกที่จะเจ็บของเขาและเขาถอยออกมา เพราะเขาอยากให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่อย่างนั้นเสมอไป เขาถอยออกมาเงียบออกมาก็ไม่ได้อยากจะทิ้งคุณไปนะ เขายังอยากคงความเป็นเพื่อนเพื่อรักษาคุณไว้ตรงนี้ตลอดไป แม้เขาจะยังไม่สามารถสานความสัมพันธ์ในความรักหรือคนรักหรือคู่รักกับคุณได้ เขาก็ยังอยากเป็นเพื่อนกับคุณ เพื่อรักษาคุณไว้ตรงนี้ตลอดไปนะคะ ภายใต้ความเงียบของเขามันหมายถึงอะไรคะ ให้มันเป็นความลับแบบนี้ตลอดไป ฉันดุนะ คุณไหวเหรอ ขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาจะเก็บความรู้สึกรัก ความรู้สึกชอบคุณไว้เป็นความลับของเขานะคะ เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณ เขาจะเก็บมันไว้ เพราะเขารู้ว่าทันทีที่เขาบอกว่ารักคุณ เขาจะเสียคุณไปค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนอ่อนโยนเนาะ บางทีถ้าเขารักใครแล้ว เขาจะต้องการ เขาอยากได้ เขาอยากครอบครองมา ถ้าเขาเลยจุด เส้นแห่งความดี หรือว่าเส้นศีลธรรมนี่นะ ถ้าเขาข้ามเส้นนั้นไปปุ๊บ เขาจะหยุดตัวเขาเองไม่ได้ เขาจะต้องการคุณไว้เพียงคนเดียว และเขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหน เขากลัวว่าการที่เขาเผยธาตุแท้ของตัวเองให้คุณรู้ คุณจะกลัวเขาด้วยนะคะ เขาจะเก็บความรู้สึกของเขาไว้ในใจเพียงคนเดียว และจะไม่บอกคุณ ถ้าคุณไม่ได้มาดูไพ่ คุณจะไม่เคยรู้เลยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอาจจะอยากขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะ การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในฐานะมิตรภาพอื่นๆ ที่ไม่ใช่ความรักแบบคนรักคู่รัก ถ้าตราบใดที่ อีกฝ่ายยังมีคนของตัวเองอยู่ เขาจะไม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยการเป็นคนรักหรือ ความรักแบบโรแมนติก เขาจะเริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนกับคุณนะ เขาอาจจะอยากขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ด้วยมิตรภาพดีๆต่อกัน ขอดูหน่อยค่ะว่าภายใต้ความเงียบเขาหมายถึงอะไร ถ้าตอนนี้คุณเข้าใจเขาผิดหรือคุณทะเลาะกับเขาอยู่เขาอยากขอเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะเขาอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดีกว่าเดิมเขาอยากจะง้อคุณแล้วค่ะอยากจะคืนดีด้วยและก็อยากจะคุยกับคุณเหมือนเดิมถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเงียบไปคุณอาจจะเข้าใจเขาผิดว่าเขาไม่รักคุณเขา อาจจะเป็นคุณที่รักเขาเพียงฝ่ายเดียวเขาไม่อยากให้คุณเข้าใจไปในแบบนั้นนะ เขาอยากขอคืนดีกับคุณนะคะอยากคุยกับคุณเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นเพื่อนกันเขาก็อยากคุยกับคุณแบบนั้นเหมือนเดิมนะคะ ใกล้แล้วนะคะสู้ๆสำหรับชาวกองสองนะคะถ้าตอนนี้คุณสองคนเงียบกันไปนะคะโดยความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณเลย คงมีเรารู้สึกกับเขาเพียงฝ่ายเดียวนะคะอยากให้คุณรู้ไว้นะคะคุณไม่ได้รู้สึกกับเขาเพียงฝ่ายเดียวนะคะแต่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนยังไม่สามารถเริ่มต้นได้ในตอนนี้ เขาอยากจะรักษามิตรภาพอยากจะให้คุณอยู่ข้างๆเขาในฐานะคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทนะคะไปอย่างนี้ก่อน เขาอยากจะง้อคุณนะคะแล้วก็ใกล้แล้วแหละที่คุณสองคนอาจจะกลับมาคืนดีกันในเร็ววันนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวกองสองนะคะสู้ๆนะคะมาดามอยากให้คุณสองคนนะคะเจอเส้นทางที่ยังมีกันและกันได้ในชีวิตนะคะโดยที่ไม่ลดคุณค่าของตัวเองและรู้สึกสบายใจขึ้นทั้งสองฝ่ายนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีนะคะสำหรับชาวกองสามนะคะมาดูกันนะคะว่า ทำไมเขาเงียบนะเขาเงียบไปมันหมายถึงอะไรนะคะเขาเงียบไปมันหมายถึงอะไร ขอดูด้วยไพ่นะคะ อุ๊ยเดี๋ยวไพ่ลวกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค มาดูกันนะคะ อะไรคือปรึกษาหมอดูใบแรกเดี๋ยวดูก่อนนะคะปรึกษาหมอดู คออ่อนอย่าฝืนเพราะฉันจะดื่มคุณทั้งตัวถูกคุณทำร้ายปางตาย ชาวกองสามคุณอาจจะเป็นหมอดูนะคะหรือว่าคนที่ดูหมอเป็น หรือคุณอาจจะแนะนำให้เขารู้จักเส้นทางของการดูหมอหรือดู Pick a card นะคะ เหมือนเขากำลัง addict หรือว่าติดกับการดูหมออยู่ช่วงนี้เขาชอบดูช่อง Pick a card และการที่เขา ปรึกษาหมอดูหรือปรึกษาใครก็ตามที่ทำให้เป็นการเปิดโลกภายในหัวของเขาอะค่ะทำให้เขารู้ใจตัวเองนะคะ รู้ใจตัวเองว่าอะไรรู้ว่าเขาต้องการคุณนะคะเขาอยากจะดื่มคุณทั้งตัวเขาต้องการคุณมาเป็นของของเขา ช่วงนี้เขายิ่งต้องการคุณหนักมากแต่ว่าเขาได้คุณมาไม่ได้นะคะถึงจะต้องการขนาดไหนแต่ก็ได้มาไม่ได้มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยทำให้ช่วงนี้เขาติดแอลกอฮอล์ ดื่มแอลกอฮอล์หนักเลยนะชาวกองสามคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยนะคะ ทำไมเขาถึง ได้คุณไม่ได้นะคะ แม้จะไกลกันฉันก็ไม่ลืมคุณ โชคดีลาก่อน แค่แต่คนอื่นแล้วฉันล่ะ ตอนนี้คุณสองคนน่าจะห่างเหินกันหรือคุณน่ะห่างเหินจากเขาไป คุณดูกำลังโบยบินออกจากกรง คุณกำลังโบยบินมีอิสระออกจากตัวเขา คุณกำลังใช้ชีวิตได้อย่างแฮปปี้มีความสุข นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามารู้ตัวว่าเขาต้องการคุณในวันที่ สายไปนะคะ ในวันที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้คุณมาครอบครองได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกเจ็บปวด เขาเห็นคุณ take care คนอื่นดีนะคะ เขารู้สึกน้อยใจนะคะ ทำไมเขามารู้สึกกับคุณในวันที่ เขาไม่สามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณได้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำกับคุณไว้เยอะนะคะ อาจจะทำไว้แสบเยอะเลยนะ จนชาวกองสามรู้สึกว่า ไปดีกว่านะคะ คุณขับรถออกมาแล้วนะ คุณบินออกมาจากกรงแล้ว วันนี้แหละที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขากำลังเสียคุณให้กับคนอื่นนะคะ ดูเพิ่มเติม ฉันยังมั่นคงในรักที่มีต่อคุณเสมอ การทะเลาะกันมันไม่ทำให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้น แล้วก็ ทำเป็นเมินหึงแหละดูออก ถ้าคุณสงสัยว่าเขารักคุณไหมนะคะ เขามีคำว่ารักให้คุณนะคะ เขารักคุณและเขามั่นคงในความรักให้คุณ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่รู้ใจตัวเองนะ มีบางสิ่งเปิดใจเขาทำให้เขารู้ตัวว่าเขาทั้งรัก และหลงคุณนะคะ แต่ว่านั่นแหละเขามารู้ตัวในวันที่คุณกำลังห่างเหินจากเขา เขารู้สึกว่าการที่คุณห่างจากเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคุณเล่นไมล์เกมกับเขาหรือต้องการจะเอาชนะเขาต้องการทะเลาะกับเขา เขารู้สึกว่ายิ่งคุณห่างกับเขามันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ดีขึ้น แต่นั่นเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจผิดนะ มันไม่ใช่เพราะคุณต้องการจะไปทะเลาะกับเขาเลย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเจอกับปัญหาที่มันแบบ ขอโทษนะคะ มี ข้างบ้านกำลังเจาะอะไรสักอย่างหนึ่ง มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ คือเขาอะไปเข้าใจคิดว่าคุณอะเดินห่างออกจากเขาเพราะว่าต้องการจะเล่นไมค์เกมกับเขา ความจริงไม่ใช่ คุณแค่ต้องการที่จะไปใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวคุณเองแล้ว และต้องการจะมีความสุขกับตัวคุณเองแล้ว เขารู้สึกว่าพอถึงจุดๆนี้เขาไม่รู้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดีขึ้นยังไง เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มบทสนทนากับคุณยังไง ที่เขาเงียบไปเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จะคุยกับคุณยังไงอะค่ะ บางทีวันไหนยิ่งเขาเงียบนะคะ เงียบหนักกว่าเดิม ทำเป็นเมินคุณหนักกว่าเดิมนะคะ หรือว่าเดินหนีเลยนะ นั่นเป็นเพราะว่าเขาหึงนะคะ เขาหึงที่เขาเห็นคุณทำดีกับคนอื่นให้เขาเห็น ถ้าคุณไปโพสต์หรือว่าคุณไป กดแสดงความรู้สึกกับโพสต์ของใครนะคะ สักคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาเห็น แล้วเขายิ่งไม่คุยกับคุณทางอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียหรือเลิกติดตามคุณไปนะคะ เป็นเพราะเขาหึงนั่นแหละค่ะ เพราะเขาเห็นสิ่งนั้นนะ โอเค ดูต่อนะคะ โอเค ก่อนหน้านี้เขาคงทำกับคุณไว้แสบนะคะ เยอะมากๆใช่ไหม เขาอยากสารภาพรักกับคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาทำตัวของเขาเองอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาคงทำไว้เยอะนะ การที่เขามารู้ตัวว่าเขารักคุณ แล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยในตอนนี้ ก็เป็นสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องทนต่อไปนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาคงทำกับคุณไว้มากนะ เขาอยู่ในจุดที่เขารักและไม่สามารถพูดกับคุณได้ ไม่สามารถบอกกับคุณได้ และนั่นทำให้เขายิ่งรู้สึกเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาคิดถึงเรื่องคุณทุกวันนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะติด Pick a card หรือติดดูช่องหมอดูจริงๆแหละค่ะ แล้วก็ ในแต่ละวันที่เขารู้สึกเหงาและคิดถึงคุณ เขาก็จะเปิดช่องหมอดูช่อง YouTube ช่องอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ เข้าไปดูว่าวันนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาทำนะ หรือถ้าเขาไม่ได้ดูหมอช่อง Pick a card หรือช่อง YouTube นะคะ เขาอาจจะกำลังไปเรียนดูไพ่อยู่ก็ได้นะคะ เขาอาจจะศึกษาการดูไพ่ทาโร่ศึกษาการดูเส้นลายนิ้วมือนะคะ หรือว่าศึกษาการผูกดวงอะไรของเขาไป ถ้าเขาเป็นสายมูนะคะ แล้วก็คอย เล่นสายมูในสิ่งที่เขา ทำเป็นเนี่ยนะคะ ดูว่าตอนนี้คุณคิดยังไงกับเขา ตอนนี้คุณอยากจะคุยกับเขาแล้วหรือยัง ตอนนี้คุณหายโกรธเขาแล้วหรือยังนะคะ นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวของเขาทุกวันนี้นะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวกอง3นะคะ มาดามก็ ไม่แน่ใจนะ คุณจะออกมาแล้วออกมาเลยนะคะ หรือแค่ออกมาเล่นๆนะคะ ใช้ชีวิตแฮปปี้แล้วจะกลับไปหาเขานะคะ ยังไงก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ โอกาสเลือกเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ คุณจะเลือกทางไหนก็ได้ชาวกอง3นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อตามที่ไพ่บอกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย